ค่ะกลับมาพบกันในชั่วโมงที่สองนะคะจากเมื่อกี้ที่เพื่อนๆของเราที่นี่นะคะได้นำความรู้นะคะจากการสืบค้นเกี่ยวกับปัญหาของมลภาวะนะคะไม่ว่าจะเป็นทางดินทางน้ำทางอากาศ นะคะซึ่งมลภาวะเหล่านี้นะคะมันล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุจากการที่เราได้นำ เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะมาใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะรวมไปถึงแก๊สธรรมชาติแล้วก็จากการที่เราพัฒนาการเทคโนโลยีให้มันก้าวหน้าขึ้นนะคะโดยการที่เรานำมาผลิตนะคะเป็นวัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลาสติกเส้นใย ยางนะคะต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็น สิ่งที่เมื่อเราใช้ไปนานๆแล้วนะคะมันก็เป็นผลกระทบ ต่อมนุษย์เรานะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะรวมไปถึงพืชสัตว์ นะคะแล้วก็ผู้คนที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ด้วยกัน นะคะก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้ทั่วโลกต้องหันกันมา สนใจกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาวะโลกร้อนเพราะว่าถ้าตอนนี้เราไม่ช่วยกันนะคะอีกสิบปีข้างหน้านะคะนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านเนี่ยเขาก็ได้ทำการสำรวจแล้วว่าต่อไปมันมีโอกาสที่น้ำจะท่วมโลก รู้ไหมคะพวกเรารู้ไหม อ่ารู้นะถ้าเราได้ดูสารคดีหรือเกี่ยวกับรายการบางรายการเนี่ยเขาได้เอา สารคดีเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนเนี่ยนะคะมาฉายให้พวกเราดูเราจะเห็นได้ว่าที่แถบ ขั้วโลกเหนือนะคะรวมไปถึงขั้วโลกใต้นะคะที่มีธารน้ำแข็งก้อนใหญ่มากๆใช่ไหมเออมันก็ทำไมคะ มันจะค่อยๆหลอมละลายนะคะจากที่เราดูภาพเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยละลายเหมือนที่น้ำแข็งที่อยู่ในแก้วน้ำดื่มเรานะมันละลายทีเป็นไงคะหล่นลงมาก้อนใหญ่มากนะคะแล้วนักเรียนคิดดูว่าถ้ามันละลายหมดเนี่ย เราคงจะอยู่กันไม่ได้ นะคะะเดี๋ยวเราลองไป ดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะทางน้ำนะคะะถ้าพร้อมแล้วให้เพื่อนแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชาลินี ล่อสง
ดิฉันนางสาววิจิตรา สะสมสิน
นะ
กับผมนายสิริพงษ์
ทำไมก็ยังแย่งไมค์กันอยู่ไม่รู้มันเป็นโรคอะไร
โพธิรัตน์ครับ
ไมค์มีสองตัวก็แย่งกันอันเดียวเนี่ย ที่สไลด์ค่ะ อ่าภาษาอังกฤษ
Water pollution ค่ะ ภาษาอังกฤษของมลภาวะทางน้ำ
อ่า ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ water pollution pollution ก็คืออะไรคะ อ่ามลภาวะนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอใน เนื้อหาอะไรที่แปลว่าเนี่ยอ่านว่า pollution นะก็ให้นักเรียนเข้าใจว่าคือมลภาวะนะคะ water แปลว่าอะไร water
น้ำ
เอ่อต้องรู้แล้วนะม หก บางคนไม่รู้ว่าน้ำเขียนยังไง
มลภาวะทางน้ำหรือมลพิษทางน้ำ คือน้ำที่เสื่อมคุณภาพหรือน้ำที่มีสมบัติเปลี่ยนไปจากเดิมตามธรรมชาติ เช่นมีสิ่งปฏิกูลละลายน้ำหรือไม่ละลายน้ำปนอยู่
ก็คือน้ำที่มีอยู่มันทำไมคะ เสื่อมสภาพไป
แหล่งน้ำที่เราจะพบมากที่สุดได้แก่ แม่น้ำ ลำคลอง หนอง บึง ห้วย ลำธาร ทะเลสาบ ทะเล และมหาสมุทร บ่อน้ำในดิน บ่อน้ำบาดาลค่ะ
แหล่งน้ำถ้าพูดถึงน้ำนี่นักเรียนต้องนึกถึงทั้งน้ำจืดและน้ำ น้ำทะเลเลยนะคะ น้ำกร่อยด้วยแม่น้ำที่เป็นน้ำทุกชนิดเลย นะคะ
ในแต่ละวันคนเราต้องใช้น้ำจำนวนมากในทั้งในด้านอุปโภคบริโภค การประกอบอาชีพ เช่นการประมง การเกษตรกรรม และอุตสาหกรรมเป็นต้นค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับการค้าขายทางน้ำค่ะ ที่เราพบกันบ่อย
ในสมัยอดีตการเนี่ยนะน้ำมีบทบาทสำคัญกับการดำรงชีวิตของพวกเราเป็นอย่างมาก นะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ดื่มใช้อาบจนไปทั่งถึง เส้นทางคมนาคมนะคะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีรถใช่ไหมไม่มีรถยนต์เหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้มีรถยนต์เยอะจริงถนนเป็นไงคะ ไม่พอจะให้รถวิ่งนะคะรถก็ติดกันมากๆนะคะ
ภาพอีกภาพนะคะ เป็นภาพคนกำลังชะชำระล้างสิ่งสกปรกลงในแม่น้ำอะค่ะ ทำให้แม่น้ำเกิดการเน่าเสียค่ะ สาเหตุที่จะทำให้ น้ำในแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำธรรมชาติอื่นๆกลายเป็นน้ำเสียกล่าวโดยมีสรุปสามอย่างค่ะ หนึ่ง สิ่งปฏิกูลจากบ้านเรือนค่ะ ภาพนี้เป็นภาพสิ่งปฏิกูลจากบ้านเรือนที่บ้านเรือนที่อาศัยอยู่อยู่แถวริมแม่น้ำชำระล้างสิ่งสกปรกสิ่งสกปรกลงในแม่น้ำอะค่ะ น้ำทิ้งนี้ส่วนมากจะเป็นน้ำจากส้วมและจากการชำระซักล้างซึ่งประกอบไปด้วยสารอินทรีย์สบู่ผงซักฟอกเศษอาหารไขมันสารอินทรีย์และสิ่งปฏิกูลอื่นๆที่เจือปนอยู่ในน้ำอะค่ะ สอง สิ่งปฏิกูลจากการเกษตรกรรมค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับสิ่งปฏิกูลจากเกษตรกรรมที่มาจากสารเคมีที่ถูกชะล้างลงสู่แหล่งน้ำอะค่ะทำให้สารเคมีตกค้างในแม่น้ำอะค่ะ เป็นเหตุให้เกิดกุ้งปลาหอยปูและสัตว์น้ำอื่นๆเป็นอันตรายถึงตายได้ ถ้าสัตว์น้ำได้รับสารเคมีบางชนิดในปริมาณไม่มากก็อาจจะสะสมอยู่ในตัวสัตว์เมื่อคนจับสัตว์น้ำเหล่านี้มาทำอาหารสารเคมีนั้นก็จะเข้าไปสะสมอยู่ในร่างกายของคนอีกทอดหนึ่งอะค่ะ เช่นสารเคมีใช้กำจัดแมลงและวัชพืชตกค้างในอากาศและดินถูกน้ำชะล้างลงสู่แหล่งน้ำสารประกอบเหล่านี้ได้แก่สารประกอบไนเตรตไนไตรท์คาร์โบเมต และก็สารประกอบออร์แกโนฟอสเฟตค่ะ ไม่ใช่ถูกแล้ว
ลองลองยกตัวอย่างชื่อชื่อปุ๋ยหรือสารอะไรที่มันเข้าใจง่ายกว่านี้ได้ไหมคะ เพื่อนจะรู้ไหมว่ามันคืออะไรบ้างคาร์บาเมตไนเตรตไนไตรท์เนี่ย มันเป็นสารประกอบที่อยู่ในพวกไหนคะ อ่าที่อยู่ในพวกไหนบ้างคะ
พวกปุ๋ยค่ะแล้วก็วัดพวกยาฉีดฆ่าแมลงค่ะ
ก็คือถ้านักเรียนอ่านข้างฉลากพวกสารเคมียาฆ่าแมลงพวกนี้นะคะมันจะมีสารพวกนี้เป็นองค์ประกอบนะคะ ไนเตรตไนไตรท์คาร์บาเมตพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นสารมีพิษนะคะ ก็คือมันมันมันสลายยากนะคะสารพวกนี้มันจะ ตกค้าง
สาม สิ่งปฏิกูลจากการอุตสาหกรรมค่ะ คือภาพนี้เป็นภาพสิ่งปฏิกูลจากอุตสาหกรรมที่โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ น้ำทิ้งจากโรงงานจะเป็นน้ำเสียไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง บางโรงงานอาจมีวัสดุหรือเหลือใช้จากผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมบางประเภทปนไปกับน้ำทิ้งค่ะ สารที่ปะปนมาอาจจะเป็นสารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ กรดด่าง โลหะหนัก สารเคมีต่างๆ สารกัมมันตภาพรังสี สารพิษ ดินทราย และสิ่งปฏิกูลอื่นๆ ซึ่งเมื่อทิ้งลงในแม่น้ำลำคลอง หรือน้ำมันจากโรงงานอุตสาหกรรม ก็มีส่วนทำความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม หากใช้น้ำมันโดยขาดความระมัดระวัง มีผลเสียต่อเนื่อง ทำให้สัตว์ในน้ำตายด้วย เพราะพืชเล็กๆในน้ำซึ่งเป็นอาหารของสัตว์ตายเพราะน้ำเสียค่ะ น้ำผิวดินนั้นก๊าซออกซิเจนสามารถละลายได้บริเวณผิวน้ำลงสู่กระแสน้ำโดยตรง มลพิษของแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นจากการย่อยสลายสารอินทรีย์ของพวกจุลินทรีย์ทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำลดลงค่ะ เนื่องจากถูกนำไปใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึม สิ่งมีชีวิตที่ต้องอาศัยอยู่ในระบบนิเวศน้ำไหลจะมีความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาณออกซิเจนในขอบเขตจำกัด
เพื่อนเกี่ยวกับคำว่ากระบวนการเมตาบอลิซึม เราเราเรียนกันมาแล้วใช่ไหม ลืมหรือยัง คืออะไรคะ มันคือ
กิริยา
คืออะไรบอกเพื่อนได้ไหมคะเมตาบอลิซึม กระบวนการอะไร
ปฏิกิริยาการทำงาน ของร่างกายอะค่ะ ปฏิกิริยาเคมี
เฉพาะคนเหรอในสัตว์มีไหม ในพืชมีไหม มันคืออะไร คืออะไรคะ การอะไร การ การอะไรนะ การปรับอุณหภูมิในร่างกายใช่หรือเปล่า ใช่หรือ อ่ะอย่ามั่วอย่ามั่วอะไรคะ คืออะไร อ่าทั้งห้องนี่ไม่มีใครตอบได้เลย คืออะไรคะกระบวนการเมตาบอลิซึมก็คือกระบวนการอะไร คะ รู้ไหม อ่าเห็นไหมมันเหมือนกับจะรู้รู้เวลาเขียนให้แปลเป็นภาษาไทยอ่ะบอกไม่ได้แล้ว มันมีเรื่องเล่านะคะเนี่ยนักเรียนม สามซ่อมวิชาศิลปะ อ่าเล่าให้ฟังนะคะ แค่ครูเขาบอกว่าให้ให้บอกความหมายว่าศิลปะคืออะไร นักเรียนตอบได้ไหมคะ ตอบไม่ได้ <laughs> ก็เลยซ่อมไม่ผ่านจนทุกวันนี้ เพราะว่าไม่สามารถอธิบายว่าศิลปะคืออะไร เหมือนเนี่ยเราพูดกันเมตาบอลิซึมเรารู้รู้แต่มันคืออะไรล่ะเราอธิบายได้ไหม รู้แล้วต้องบอกได้อธิบายเป็นด้วยนะคะ บางทีมันเป็นคำถาม มองเหมือนง่ายๆแต่เวลาให้พูดอ่ะหรือให้บอก ต้องบอกได้ด้วยนะ
เป็นการเปลี่ยนสารอาหารให้เป็นพลังงาน
อ่าก็คือกระบวนการย่อยนั่นเองก็คือการย่อยย่อยสลายให้มาได้ซึ่งพลังงานนะคะ
เป็นปฏิกิริยาเคมี
แต่ไม่ใช่ย่อยเออไม่ใช่ย่อยอาหารอย่างเดียวนะย่อยอะไรได้อีก คะ อันนั้นคือกระบวนการหายใจแต่ไม่ใช่เมตาบอลิซึม ต่างกันนะไปดูมาให้ดีๆเออเดี๋ยวไว้ออกข้อสอบดีกว่ามั้งข้อนี้ ตอบกันไม่ได้ทั้งห้อง แสดงว่ายิ่งเรียนยิ่งความรู้ลดลงใช่ป่ะ
ภาพนี้เป็นภาพแม่น้ำน่านจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ฮะ เอามาให้ดูทำไมคะแม่น้ำน่านเนี่ย
เดี๋ยวว่า
มันมีความสำคัญยังไงคะ
มีการอธิบายค่ะ การเกษตรและการอุตสาหกรรมแม่น้ำจังหวัดพิษณุโลกเป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ โดยในด้านอุตสาหกรรม โรงงานผักกาดดองเป็นโรงงานที่ทำการแปรรูปผักกาดใบเขียวโดยการดองด้วยเกลือน้ำตาลปี๊บน้ำส้มสายชูและมีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำน่านโดยตรงเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งจุดสี่ ลิตรต่อนาทีค่ะ ทำให้มีผลกระทบต่อคุณภาพน้ำบริเวณนั้นทำให้แม่น้ำเปลี่ยนสีค่ะ
ตอนนี้ทุกวันนี้ในภาพที่เราเห็นนี่มันเป็นน้ำดีหรือน้ำไม่ดีแล้วคะเนี่ย
น้ำไม่ดีค่ะ
แล้วมันยังใช้ได้อยู่ไหมคะ
ตอนนี้รัฐบาลมีการควบคุมควบคุมเหมือนว่าจัดคุณภาพน้ำให้ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ่าคือถ้านักเรียนใช้ตามองอ่ะดูภาพใหม่สิคะดูภาพ
ลูกศรย้อน
อ่าเห็นไหมคะว่าน้ำเนี่ยเป็นไงคะสี สภาพเป็นไงคะ เออน้ำมันมันมีสีเป็นไง เออขุ่นแดงออกแดงๆนะมันมัน
มีตะกอนค่ะ
ซึ่งตรงนี้โรงงานผักกาดดองเขาปล่อยอะไรออกมา
ปล่อยน้ำเสียค่ะ
นั่นสีน้ำเสียมีน้ำมีอะไรที่เป็นผลผลิตคะจึงทำให้น้ำเสีย
คือนะ คือน้ำเสียที่จะเกิดจากการดองดองผักกาดอะค่ะ
อ่าก็คือน้ำ น้ำดองผักกาดดองนั่นเองนะคะก็คือจะมี น้ำส้มมีอะไรพวกนี้นะคะซึ่งตรงนี้มันอาจะทำให้ ปริมาณก๊าซออกซิเจน ในน้ำลดลงนะคะเนี่ยก็ทำให้สภาพของน้ำเปลี่ยนไป นะคะ พูดง่ายๆก็คือเกิดจากความมักง่าย ของใคร
ของโรงงาน
<laughs> ของคน นะคะของเจ้าของโรงงานที่เห็นแก่ตัวด้วยทำไมทำไมถึงปล่อยทิ้งมาง่ายๆนักเรียนรู้ไหม อ่าเพราะว่าเขาไม่ต้องลงทุนสูงเพราะว่า วันนั้นครูได้มีโอกาสพานักเรียนชุมนุมมานะคะไปดูเครื่องบำบัดน้ำเสียนักเรียนรู้ไหมว่าเครื่องบำบัดน้ำเสียเนี่ยราคาเท่าไหร่ ราคาเป็นหลายสิบล้านนะคะถ้าอย่างดีๆก็เป็นร้อยล้าน เพราะฉะนั้นถามว่า เจ้าของโรงงานเขาจะมาลงทุนลงทุนไหม
ไม่ลงทุน
ร้อยล้านเพื่อให้ทำให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีแล้วก็ทิ้งทิ้งคลองเฉยๆได้ประโยชน์ไหมคะ
ไม่ได้ประโยชน์
เออมันไม่ได้ประโยชน์แต่ว่าเนี่ยค่ะความที่เรา เจ้าของโรงงานเห็นแก่ตัวนะคะไม่ยอมทุ่มทุนเพื่อบำบัดน้ำเสีย มันก็ส่งผลต่อพวกเราในอนาคตข้างหน้าเนี่ยค่ะและตอนนี้มันก็เห็นภาพได้ชัดเจน นะคะ
จะเห็นได้ว่าถ้าไม่มีการระมัดระวังในการใช้น้ำไม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหรือน้ำในแม่น้ำลำคลองจะก่อให้เกิดน้ำเสียต่อเนื่องกันเป็นประดุจลูกโซ่ค่ะ